เอาละครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทำ Archwing กันนะครับผมเอาไว้ใช้ในภารกิจต่างๆนะใน Warframe กันเดี๋ยวไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับผมให้ทุกคนไปที่ตัวจาที่ทุกคนเลือกกันก่อนนะครับผมก็คือ clan นั่นแหละ เดี๋ยวเข้าไปใน clan ก่อนนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะไปซื้อ segment ตัวปล่อย Archwing กันนะ ตอนนี้ผมก็ไม่อยู่ในตัวจาของผมแล้วนะครับผมจากนั้นก็ให้ทุกคนไปที่ Techno Lab นะ อย่างของผมก็จะ warp ไปแลบข้างๆแล้วค่อยเดินไป Techno นะเพราะผมหาที่ warp ของ Techno ไม่เจอ หลังจากเราเข้า Techno Lab มาใช่ไหมเราก็ไปดูที่ ตัวปล่อย segment นะมันจะอยู่ข้างล่างๆลองเลื่อนไปดู อาจจะเป็นตัวนี้นะครับผม เราก็ให้ซื้อมาเลยนะแต่อย่างของผมผมซื้อมาแล้ว นี่นะ ก็ให้ทุกคนทำการซื้อมานะครับผมราคาก็ไม่แพงนะถ้าแลกกับความที่ว่าเราจะสบายขึ้นในอนาคตนะ ส่วนของ craft ของพวกนี้นะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายรวมกับอีกตัวหนึ่งที่เราต้อง craft เลยนะ หลังจากเราซื้อมาแล้วเราก็ทำการกลับไปที่ยานของเราได้เลยนะครับผม ขอเวลาสักครู่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เราต้องใช้ในการ craft นะหลังจากเรา craft segment เสร็จปุ๊บมันก็จะ ปลดล็อกตัวหนึ่งมาให้เรา craft นะครับแต่เราต้องกดใช้ก่อนนะตัวนั้นก็คือตัวปล่อย Archwing นะครับผมเห็นไหมว่าของจะใช้ของคล้ายๆกันกับ segment ของ Archwing เลยนะเพราะงั้นผมจะไปสอนหา2อย่างข้างบนก่อนนะครับผมก็คืออีลาไคกับไอตัวสิ่งเหลืองนะ เดี๋ยวผมไป สอนหากันเลยให้เราเข้ามาที่ราบบนดาวโลกนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมจะมาสอนหาเอลาไคกันนะให้เราบินออกมาตรงบริเวณข้างหน้านิดนึงนะครับผมเราก็จะเจอนะอีลาไคก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม เราก็ตีมาเราก็จะได้มา1อีลาไคนะจากนั้นให้เราวิ่งขึ้นมาทางขวาอีกนิดนึงขึ้นมาข้างบนหน่อย แล้วปกติมันจะมีอยู่อันนึงนะครับแต่เหมือนรอบนี้มันจะไม่ drop นะมันจะสุ่ม drop นะครับผมอีลาไค แต่ว่า pattern มันมีอยู่ไม่เยอะหรอกครับผม ก็คือฟาร์มตามที่ผมบอกได้เลยนะให้บินลงมาตรงข้างๆแม่น้ำก็จะมีอีกหนึ่งอันนะครับผม ดูตามคลิปได้เลยนะครับผม แล้วบางครั้งมันก็จะมี drop อยู่ข้างล่างอีกอันนึงนะแต่รอบนี้จะไม่ drop นะ จากนั้นให้บินขึ้นมาตรงเสานี้นะครับผม บริเวณตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณอันหนึ่งสองอันนะครับผมแล้วแต่รอบนะ อย่างรอบนี้ก็มีอยู่อันนึงนะครับผม จากนั้นให้เราลองมองหารอบๆดูนะเผื่อมีอันที่สองจะได้ไม่ต้องฟาร์มนาน แต่เหมือนจะไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลย ให้เราบินออกมา ข้างๆนะครับผมไอ ตรงข้างหน้าที่มันเป็นเขาใหญ่ๆอ่ะ หลังเขามันจะมี อยู่อันนึงนะปกติมันจะมีอยู่ตรงนี้กับตรงนี้อันนึงนะครับผมแต่เหมือนรอบนี้มันจะไม่มี drop ให้ผมนะ จากนั้นเราก็ หาแม่น้ำนะดูตามแมปก็ได้ บริเวณตรงป่าปกติก็จะ drop อยู่อันนึงนะ แต่รอบนี้ให้เราลองมาหาตรงแม่น้ำก่อนนะครับผม ตรงแม่น้ำก็จะมีอันนึง แล้วถ้าโชคดีมันก็จะมีอีกอันนึงอยู่ตรงนี้นะครับผม มันก็ทำให้เราไม่เสียเวลาฟาร์มมากนะ แต่เหมือนรอบนี้มันจะไม่มีนะครับผม บริเวณป่าก็อย่างที่บอกว่าปกติจะมีอยู่อันนึงนะครับผม ลองหาดูกันได้นะ แต่รอบนี้ผมจะไม่หานะครับผม ลองดูรอบๆก็ได้ครับ เผื่อมีอยู่ครับแถวนี้ ก็คือเวลาเราฟาร์มเราไม่ต้องออกไปฟาร์มไหนไกลนะครับ ออกมาฟาร์มแค่ตรงหน้าประตูแล้วกลับไปก็ได้เลยครับผม ถ้าฟาร์มไวๆหน่อยก็สักประมาณ 30 วิก็เสร็จแล้วครับ ก็ได้มาแล้วก็ประมาณ 4-5 อันนะต่อรอบหนึ่ง มันใช้ 50 อันก็ประมาณ 10 รอบ มันไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับผม อย่างรอบนี้ผมก็ได้มา 4 นะครับผม เราก็ออกประตูมาสักหน่อยนะครับผม ให้ map มา reset เนาะ จากนั้นเราก็วิ่งกลับเข้าไปใหม่ครับผม รอบนี้ผมจะลองไปพาดูจุดที่ผม บอกว่ามีนะ แล้วก็มันไม่ drop ในรอบก่อนนะ เดี๋ยวผมพาไปดู อย่างแรกก็เปิด Archwing เนาะ สักครู่นะครับผม มันเปิดไม่ติด ติดละ ทีนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดเก่าเนาะ อาจจะสังเกตว่าตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับผม ลองบินขึ้นมาดูข้างบน ข้างบนเจอแล้วครับผม 1 อัน จากนั้น ขึ้นหน้าวิ่งมาเสร็จปุ๊บ ให้ลองบินมาข้างล่างดูนะครับผม ตามที่ผมเคยบอกเลย ข้างล่าง บริเวณตรงนี้ 1 อัน ตรงนี้จุดเดิมเลยนะครับผม อีก 1 อัน แล้วก็ตรงนี้อีก 1 อัน รอบนี้ใกล้ๆจุดประตูได้ถึง 4 อันเลยนะ แล้วปกติถ้ามีอยู่แถวนี้เยอะ ส่วนใหญ่ตรงภูเขาแนวนี้มันจะไม่ค่อยมีนะครับผม แต่ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาหาดูกันก่อนก็ได้นะ เผื่อมันจะมี drop อัน 2 อัน แต่เท่าที่ผมฟาร์มมาผมรู้สึกว่ามันจะไม่ drop นะ เหมือนมันจะมีล็อก pattern ของมันอยู่ ในเมื่อตรงนี้ไม่มีนะครับผม ผมจะพาไปฟาร์มจุดต่อไปละ ก็คือจุดเดิมที่ผมบอกกันแล้วครับ หลังเขาสองเขาตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับผม มันมีอยู่เนาะอันหนึ่ง อาจจะหากนั้นลองบินมาดูตรงแม่น้ำ รู้สึกว่าแม่น้ำจะไม่มีนะครับผม รอบนี้แม่น้ำไม่มีอยู่2จุดเลยนะ เดี๋ยวผมลองไปหาดูในป่าให้นะครับผม เผื่อในป่ามีเนาะ ลองมองดูรอบๆดูก็ได้ครับผม บริเวณแถวนี้มันก็จะมีอยู่อันนึงเนาะ เดี๋ยวผมขอเวลาหาแป๊บนึงนะเจอแล้วครับผม ตรงนี้เนาะ ก็จะได้มาอีก1 จากนั้นลองหาดูรอบๆก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่มีแล้ว ตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มไอ้สีเหลืองกันนะครับผม สีเหลืองจะฟาร์มง่ายกว่าอีลาไดเนาะ ให้เราไปที่ ตรง map ข้างล่างนะครับผม ตามผมเลยเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้เนาะ พอเรามาตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เราหันไปดู ตรง นู้นนะครับผมที่เป็นกังหันเนาะ ตรงนั้นนะ ให้เราบินไปได้เลยครับผม มันจะเป็นจุดฟาร์มจุดแรกเนาะของสีเหลืองที่ผมบอกไว้ มันเป็นแร่สีเหลืองที่ฟาร์มค่อนข้างง่ายนะเห็นไหมตรงนี้หนึ่งผมร่วง ก็ถ้าให้แนะนำนะครับผมพยายามเคลียร์มอนก่อนก็ดีนะมันจะได้ไม่ต้องมา ลำบากเหมือนผมเนาะ เห็นไหมสีเหลือง drop นะเมื่อกี้ถ้าสังเกตนะ เราก็เคลียร์ป้อมปืนเคลียร์อะไรให้เสร็จก่อนนะครับผม มันเคลียร์ไม่ยากหรอกครับสำหรับคนที่แบบ เล่นมาขนาดนี้เนาะ นี่นะครับผมมันก็อยู่ตรงนี้นะตีมาก็จะได้3เลยนะมัน drop ทีละ3เลยนะครับผมแถวเนี้ย เราก็ไล่ครับผมไอ้พวกนี้มันก็จะ drop ตามมอนเอยตามอะไรเอยเนาะเพราะงั้นก็แนะนำให้เคลียร์มอนเนาะอย่างที่ผมบอก นี่นะครับผม ก็ลองดูตามภาพเลยเนาะ เห็นไหมเราก็จะได้มาอัน2อันบางทีก็ได้เยอะกว่านี้นะครับผมส่วนมากก็จะได้อยู่ราว3อันเลยเนาะต่อรอบนึง ต่ออันนึงที่เราตี เราก็ลองมองหาดูรอบๆครับว่ามีอีกไหม พยายามอย่าพลาดนะครับผมเพราะว่าเราได้ฟาร์มรอบเดียวเนาะจะได้ไม่ต้องกลับมาฟาร์มแถวนี้อีก สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมก็พยายามเคลียร์มอนให้ได้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาไล่ฟาร์มก็ได้จะได้ไม่ต้องโดน damage เนาะเพราะถ้าตายแล้วก็จบนะครับผมตรงนี้ก็จะมีเอราได drop อยู่1อันอยู่นะครับผมแต่ตีทีเดียวก็ได้3เลยเนาะ เพราะว่าเหมือนถ้าผมสังเกตเนาะยิ่งไกลมันจะยิ่งเขาเรียกอะไรแร่มันจะ drop ดีขึ้น ไกลจากไอตัวซีตัสที่เราออกมาเนาะ เราก็ลองวิ่งหาดูนะครับนี่ผมเจอไอแร่อันนี้ก็3เนาะ ลองวิ่งหารอบๆดูครับผม มันจะเป็นตะเกียง หรือไม่ก็แบบขวดอะไรสักอย่างเนาะลองวิ่งหาดู ถ้าหาไม่เจอให้ลองวิ่งไปตรง บ้านสีเขียวอยู่ดูนะครับผม ในนั้นนะครับผม ส่วนมากก็จะมี drop ให้อยู่เนาะ ปกติมันก็จะเป็นถังเนาะเราก็ต้องไปตีแต่รอบนี้เหมือนมันจะโดน damage เลยทำให้แม่งกลายเป็น แร่ไปแล้วเนาะ นี่นะครับผมวิ่งเฉยๆก็ได้มา10กว่าอันแล้วเนาะ ลองดูครับว่าแถวนี้มีอีกไหม ลองขึ้นมาดูเอาเนาะ แล้วก็เห็นตรงแท่นไหมครับผมลองไปดูตรงแท่นก็ได้นะ ตรงนี้ก็จะมีอีก3 3ก็6อะเนาะ ลองตีดู นี่นะครับผมก็จะได้มาอีก3เนาะ ทีนี้เราก็หาทางออกออกมาเสร็จปุ๊บข้างบนอย่างที่เราเห็นมาอีก1เราก็ตีอีก1ก็ได้มาอีก3มาเนาะ จากนั้นให้ลองมาหาดูข้างบนอีกนะครับผมว่ามีอีกไหมนี่นะครับมีอีกก็ได้อีก3แล้วแถมได้กล่องมาอีกด้วย ถ้าเรามั่นใจว่าไม่มีแล้วก็ให้กลับไปที่ประตูนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะ ผมกด Archwing ไม่ติด อ่ะ ติดแล้วเราก็ให้กลับไปที่จุดวาร์ปเนาะ ก็คือประตูที่เราวาร์ปมาแหละ เดี๋ยวลอง ไป ดูจุดที่2กันเลยเนาะ เดี๋ยวพาไปฟาร์มจุดที่2กันเลย อ่ะ จุดที่2นะครับผมจะอยู่ข้างๆไอ้ภูเขาเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูว่าผมวาร์ปไปตรงไหน อ่ะ มาถึงตรงนี้เนาะ เราก็จะใช้ Archwing บินขึ้นไปเลยก็ได้นะครับผม แต่ผมว่าผมคุม Archwing ไม่ค่อยดี เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปก็ได้นะ เสียเวลาหน่อย แต่ว่ามันก็โอเคกว่า Archwing เนาะ แต่ถ้าคนคุม Archwing เป็นดีๆอ่ะ มันประหยัดเวลากว่า มาปีนอย่างนี้เยอะเลย สำหรับมือใหม่นะครับผม ฟาร์มตามผมเลยก็ได้นะ เพราะแร่พวกนี้เราก็จะสามารถเอาไปอัพพวก ชื่อเสียงของเมืองได้อีกเนาะ เวลาเราขึ้นชื่อเสียงมันก็ต้องใช้แร่พวกนี้ สุดท้ายไงคุณก็ต้องมาฟาร์มอีกอะ ก็แนะนำให้ว่าป้อมพวกนี้ตีไปดีกว่านะครับผม เพราะมันจะได้แผงวงจรด้วยเนาะ ถือว่าเรามาฟาร์มแผงวงจรด้วย อ่ะ ข้างล่างก็อีกหนึ่ง อย่าลืมนะครับว่า1มันหมายถึง3เนาะ เวลาตีทีนึง นี่ก็ได้อีกหนึ่ง พยายามมองหารอบๆเนาะ ตรงนี้ก็มีอีก จากนั้นก็ลองฟาร์มดูนะครับผม ไล่ฟาร์มเอาทั้งหมดนี่เนี่ยแหละ เพราะว่า มันค่อนข้างจะโอเคเลยเนาะ จุดฟาร์มมันอยู่ใกล้ๆกันอะแล้วก็ ไอ้พวกป้อมปืนพวกเนี้ยฟาร์มแล้วมันก็ได้ของด้วย มันก็ถือว่าดีอยู่เนาะ ถึงมันจะ drop บ้างไม่ drop บ้างก็เหอะนะ ลองวิ่งดูรอบๆนะครับผม เอาให้แน่ใจก่อนว่ามันไม่เหลือแล้วเนาะ เราได้ฟาร์มรอบเดียวแล้วก็ไม่ต้องกลับมาฟาร์มอีก อย่างที่ผมบอกเนาะ เราก็จะมาฟาร์มตรงนี้ต่อเนาะ อ่ะ อย่างที่ผมบอกว่าเคลียร์มอนก่อนก็ดี จะได้ไม่ต้องมาคอยโดนมอนตีเนาะ ก็ไล่ฟาร์มไป เรื่อยๆแถวนี้ เพราะว่าจุดฟาร์ม 2-3 จุดมันอยู่ติดกัน เราก็ลองหาดูรอบๆค่าย ถ้ามันไม่มีแล้วก็ ให้ตามผมมานะ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ มันจะมีอีก 1-2 อัน อ่ะ ตรงข้างล่างมี1แล้ว ลองมาดูข้างบน รู้สึกว่าข้างบนจะไม่มีนะครับผม เพราะงั้นเราก็จะมาตี ถังข้างล่างเนาะ เพื่อจะเอา แร่มัน รู้สึกว่ารอบนี้แถวนี้มันจะ drop น้อยนะครับผม แต่ปกติมันจะ drop เยอะนะ มันจะ drop อันหนึ่ง2อันเลยนะ คือมันฟาร์มรอบหนึ่งอ่ะ มันได้ราวๆ 40-50 อันอยู่แล้วอ่ะ มันฟาร์มแบบแค่รอบ2รอบก็คือครบแล้วว่าที่เราต้องใช้อะเนาะ เราใช้ craft segment กับ craft โต๊ะปล่อย Archwing มันก็ใช้แค่ประมาณ100อัน ก็ถือว่าฟาร์มประมาณ2รอบ ไม่ถือว่ามันเยอะนะ สำหรับแบบความสบายที่เราใช้หลัง Archwing อะ พอเราฟาร์มเสร็จปุ๊บเราก็ให้กลับไปที่ซีตัสนะครับผม อันนี้ผมกด Archwing ไม่ติดนะ ทำไมถึงต้องกลับไปซีตัส เพราะว่าถ้าเราออกภารกิจเลยตอนนี้ของที่เราฟาร์มมาทั้งหมดจะไม่ได้นะ ผมเคยฟาร์มแล้วก็กดออกไปแล้วมันทำให้ของผมหายหมดเลย ก็ถือว่าเสียเวลาฟาร์มใหม่นะ อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนผมกลับถึงเลยแล้วกันนะ อ่ะผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเราก็วาร์ปกลับไปที่ซีตัสนะ สำหรับคนที่วาร์ปไม่เป็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะครับผม ก็วาร์ปไปที่ตรงซีตัสเนาะ อ่ะพอเราถึงซีตัสเสร็จเราก็วิ่งกลับเข้าประตูไปเลยครับผม จริงซีตัสมันก็คือข้างในนะ ส่วนอันนี้มันยังเป็นที่ราบอยู่ ผมพูดผิดไป เราก็กลับเข้ามาในประตูเนาะ ก็ถ้าฟาร์มไวๆหน่อยก็สัก5นาทีต่อรอบก็ถือว่าทำได้อยู่นะ อันนี้ผมฟาร์มให้ดูมันเลยดูช้าเนาะ อ่ะนี่คือผลประกอบการนะครับผม ก็จะได้มาเป็นเอไลไค12 แล้วก็ไอแร่สีเหลืองได้มา51เลยนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนาะที่ผมมาสอนหาอีลาไคกับสอนหาไอแร่สีเหลืองเนาะสำหรับใครที่ต้องการให้ผมสอนหาน้ำมันปลากับออกเซียม เดี๋ยวบอกแหล่งฟาร์มให้นะครับผมแต่ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะครับผมและคลิปหน้าเดี๋ยวมาทำให้เนาะ ช่วยๆกันหน่อยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย